เขาฟักไข่
อ๋อ
นี่ เขาฟักลูกนะมีลูกนี่อย่าเพิ่งระวังนะเดี๋ยวเขาจิกเอา
นี่นี่นี่ดูดิ
ใช่นี่มีไข่อยู่ในนี้บินเข้าบินออกเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูผึ้งที่เราเก็บน้ำหวานอันนี้เขาก็จะหา
นี่ ค่ะนี่นางพญาไหม
หลอดรวงรังที่ผึ้งงานไปทำความสะอาดแล้วเขาก็จะหย่อนตูดไปวางไข่แบบนี้เลย
อืม
นี่อันนี้ก็วางไข่แล้ว
อ๋อ
น้องโมเดล channel ตอนนี้เล่นกันอยู่ในรถ เกิดการล็อกจริงเกิดการล็อกจริงจริง น้องมีความสุขแล้ว น้องน้องมีความสุขแล้ว
แล้วพักหนึ่งอากใส่หัวพี่เดียวเลย น้องจักรจี แม่แม่แม่
พอแล้วพอแล้ว
แล้วพี่เดียวพอแล้ว
เจอกันแล้ว เจอกันแล้ว
อ้าวกริ่งมาแล้ว เดี๋ยวลองกิ๊บขูดหน้าน้องขูดกิ๊บขูดหน้าน้อง ดูม้า ม้าเห็นม้าไหมม้าของจริงมันเขามาไม่ถึง โอเค
แต่เขามาถึง
ได้ดอกม้าน่ะ โอ้นกแก้ว
แก้ว น่ารักอ่ะ เอ้ยตัวบน
ใช่ตัวบนก็มีนะนี่
นี่มีบ้านด้วยบ้านใหญ่มาก บ้านใหญ่มากเลย
โอ้บ้านใหญ่มากเลย เดินไปค่ะค่อยๆเดินไปค่ะ โอเค
เต็มเลย ตรงนี้ค่ะ ไม่เต็มเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดมานี่นะ โอ้ นั่นแหละคุยกันคุยกัน คุยกัน อย่าเพิ่งแมปแมปนะลูก
เบ เบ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 
เรียกกันเรียกไง อ่ามีอะไรให้กินไหมถามว่ามีอะไรกินไหม มีอะไรกินเปล่า มาแล้ว โอ้
เขาใช่ ตอนนี้ใจดี ตอนนี้ใจดี
เขาเอาอะไรให้มันกินน่ะลูกไม่เห็นมีอะไรขายเลยหรอก ใช่ไหม
ดูดิก็มีอาหารแล้วน่ะ
มีอาหารอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาเอาอะไรให้มันกินหรอก
ไม่รู้
ลองไปถามซิก็มีมีอาหารอะไรขายให้แพะกิน
แล้วไปใจว่า
ใช่ค่ะ เอว
ใช่
เขาฟักไข่
อ๋อ
นี่ เขาฟักลูกนะมีลูกนี่อย่าเพิ่งระวังนะเดี๋ยวเขาจิกเอา
นี่นี่นี่ดูดิ
ใช่นี่มีไข่อยู่ในนี้
นี่ไงเท้า
แม่ก็ว่าอยู่
แม่สีสีเหลือง
ใช่มีหนึ่งฟอง โอ้ ดูผึ้งแล้วผึ้งตัวใหญ่เปล่า นี่มีตู้เก็บน้ำผึ้งป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ บ้านผึ้ง
มันของจริงบ้างเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่นี่มีผึ้งตัวใหญ่เลยนะนึ่งไปดูนี่ป่ะนะ เดี๋ยว ระวังล้มนะ นี่นี่นี่ทางนี้หรอกมา ไหนไปไหนคะลูก อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งน้องโมเดล อันนี้เป็นไอ้นี่ ไอ้ที่ ไปดูพิพิธภัณฑ์น้ำผึ้งก่อนมา ชอบไหมหนูชอบป่ะ
ใช่
ชอบไหมบอกพี่ก่อน
ชอบ
ชอบ เออ
ดีไหมครับ
เอาอีกไหม โอ้ยโอ้ยค่อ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 ยๆอ้วนอือ
มาเดี๋ยวให้ชิมเลย
อ๋ออร่อยอร่อยไหม ไม่ไม่เขย่าไม่เขย่าครับไม่เขย่า
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย <laughs> ดูเดี๋ยวบอกอร่อย
ไม่ค่ะ ชิมได้เลย
อืมอร่อย อืมพวงกุญแจใช่ป่ะ
เฮ้ยพึ่งพึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พึ่งแม่หนูชอบ
สครับไม่ไหวแล้ว <laughs> ผิวดำนะ เล็บ ผึ้งใช่ไหม
หนูชอบอันนี้
อืม
ชอบอันนี้
ชอบอันไหนคะ
ชอบอันนี้
ค่ะลูกเอาไปตัวหนึ่งเอาสีอะไร
หนูเอาสีนี้ชอบ
เอาสีนี้สีนี้ไม่สวยนะนี่สีเหลืองสวยนะ เอาสีไหนสีเดียวค่ะเอาสีเดียวค่ะ
เอาให้น้องตัวหนึ่ง
ไม่ได้มันน้องไม่ต้องหรอกเอาพี่เดียวคนเดียวค่ะเอาตัวเดียวค่ะ เอาตัวไหนคะลูก เอาตัวหนึ่งชอบอันไหนคือเอานั้นค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ นี่พี่หญิงนุ่นป้าให้ไปดูอะไรลูกนุ่น
รังผึ้งรังผึ้ง
รังผึ้งจริงนะใช่ไหมไปเดี๋ยวไปดูรังผึ้งของจริงไปดู
รังผึ้งที่เขาเลี้ยงนะมันแบบนี้
อ๋อ ที่ ไม่รู้สิพี่ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรครับลุกฮึบลุกฮึบ นี่นี่คือรังผึ้งของจริงนะมาเดียวดูสิ
ของจริง
ดูสินี่เขาเลี้ยงแล้วเขาก็คงแบบว่านั่นน่ะเนาะป้าทำแบบเอามาโชว์อะไรเปล่าให้มันเขาเลี้ยงแบบนั้นหรือว่าฐานมันยังติดอยู่เห็นไหม
มีรูปคนอยู่
ไหน
ข้างโน้น
เอาข้างโน้นหรอมีรูปคนเหรอนี่นี่นี่มาเดี๋ยวนี่นี่ อุ้ยอ้วนเป็นอะไรดอกหึ เนี่ย แล้วเขาเรียกว่าอะไรสวนผึ้งเตะสวนผึ้งหรือว่าอะไรนี่ไงขนนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนี่รูปนี่ไงฮะลูก
ตรงไหน
อ๋อนาฬิกาผึ้ง
หนูชอบอันเนี้ย หนูชอบอันเนี้ย
เดี๋ยวรอน้องโมเดลโตก่อนนะ
หนูชอบอันเนี้ย
โมเดลนี่คืออะไรอะลูกโคมไฟเหรอ ฮะ
ก็ใช่ไงก็เหมือนอันเมื่อกี้ไงที่อยู่ตรงนั้น
เหรอใช่เหรอมันเหมือนอันนี้มันเล็กนะ อันนี้คืออะไรป้าเนี่ย เห็นไหม
ครับเดี๋ยวรถแบบ
โคมไฟเหรอ
ไม่ใช่
แป๊บนึงนะลูกนี่นะคะพี่กำลังพาน้องโมเดลกับน้องมาเชลนะไปดูรังผึ้งใช่ไหมคะลูก
ดู
เขาเรียกว่าอะไรนะรวงผึ้งเหรอ
อืม
ผึ้งผึ้งของจริงนะ
จริง
อ่ะไป พี่พาไปดู
ดู
ดูดู นะหมู่บ้านผึ้ง อ๋อ นี่ไงโอ้อยู่ในสวนนี่เลย ไม่ได้ตามพี่ออกไปนะลูกอย่าไปเปิดเองอะไรเองนะไม่ได้นะ โอ้ น่ารักไหมลูก
อันนี้จะเป็นผึ้งที่เล็กที่สุดในโลกค่ะ เป็นฝูงผึ้งชนโรงขนาดตัวก็จะเล็กมาก
โอ้ นี่อ้วนดูผึ้งเนี่ยเห็นไหมลูกเนี่ย อ๋อ อันนี้คือน้ำหวาน
ๆนะคะไม่ใช่ค่ะ
หรือว่า
นั่นเป็นของพรอพลิสค่ะ
อืม ดูสิมีผึ้งได้มากเห็นไหมพี่เก๋
ผึ้งจิ๋ว
ผึ้งจิ๋ว
ข้างในเป็นแค่ศูนย์การเรียนรู้นะคะ เป็นฟาร์มสาธิต
ผึ้งซุปเปอร์จิ๋วค่ะ
แล้วก็จะมีซุปเปอร์จิ๋วค่ะ ขนาดตัวก็จะเล็กมากๆ
ก็คือในนั้นเขาก็มีรังรวงรังผึ้งใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เปิดทางด้านไหนคะเนี่ยด้านหลัง
ค่ะ
เวลาเปิดออกมาเอาน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เราไม่ได้เอาน้ำผึ้งจากเขาค่ะ
อ๋อ
นี่เป็นผึ้งที่เล็กที่สุดนะคะ ที่มีประโยชน์ก็จะเป็นเอ่อพรอพลิสนะคะ
อ๋อ อืมนี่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 เห็นตัวมาก
ฆ่าเชื้อไวรัสเวลาเจ็บคอไออะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ขอโทษนะคะ
เจ็บคอไอที่เวลานั้นนะพ่นคอไง ที่เรียกพ่นคอที่มีน้ำผึ้งไง
หวานอ่ะ
เออหวานหวานนะคะลูกเอ๊ะบินเข้าบินออกเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูผึ้งที่เราเก็บน้ำหวานกันค่ะ
นี่ ค่ะบาย
เป็นผึ้ง โพรงฝรั่งจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าผึ้งโพรงไทย แล้วก็จะมีประชากรที่
พี่เดินมาเดินฝั่งนี้ค่ะเดินฝั่งนี้ค่ะ
ฟัง
ฟังฟังนี่นี่นี่ดูพี่เนี่ยพี่ก็เปิดให้ดูไปเร็วไปเดี๋ยวไปสิเร็ว ฮะ พี่เปิดให้ดูเนี่ย โอ
นี่ อันนี้เราเรียกว่าผึ้งโพรงฝรั่งนะคะ
้
เป็นผึ้งที่เราเก็บน้ำหวานเนี่ยรังผึ้ง
เห็นไหม ฟ้าดูนี่อย่าสะดุดล้มนะ
ในหนึ่งกล่องหรือว่าในหนึ่งรังจะมีนางพญาเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นผึ้งงานทั้งหมดเลย
ค่ะ
เป็นผึ้งตัวเมีย มีเหล็กในสามารถต่อยได้นะผึ้งแค่นี้นะสามารถต่อยได้
อืม ค่ะ
เห็นไหมครับ
เห็นไหม
เห็นกลัวไหมครับ
เห็น
กลัวไหม
ผึ้งลูกผึ้งต่อย
กลัวไหมครับ
อืมอืม
ไปเดี๋ยวพาไปดูนางพญาใกล้ๆเลย ไปดูใกล้ๆ
นี่
แต่ว่าดูเฉยๆนะ ห้ามจับเขานะ ถ้าจับอาจจะโดนต่อยนะ
ห้ามจับนะป้าบอกลูกห้ามจับเราต้องเน้นนะ
อ่าป่า ไปดูซิที่เขา
อ้วนนะต้องเน้นอ้วนนะ เดี๋ยวห้ามจับเลยนะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครู สวัสดีค่ะ ค่ะ
<laughs>
นี่เรามาดูซิ เดี๋ยวจะให้ดูนางพญานะ นางพญาไปไหนแล้วเอ่ย
อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวรู้ไหมนางพญาตัวใหญ่
อ๋อนี่นี่อันนี้คือนางพญาตัวนี้นะคะ
ไหนอ๋ออ๋อนี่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 
จะมีแค่ตัวเดียวนะ นางพญามีหน้าที่วางไข่นะวันละสองพันถึงสามพันฟองต่อวัน
อ๋อ หนูนี่นางพญาไหม
อันนี้เขาก็จะหา หลอดลวงรังที่ผึ้งงานไปทำความสะอาดแล้วเขาก็จะหย่อนตูดไปวางไข่แบบนี้เลย
อืม
นี่อันนี้ก็วางไข่แล้ว
อ๋อ เฮ้ยมันได้มีตัวอ่อนแล้วนะไม่เห็นเนี่ยในรูอ่ะ
ใช่ สีขาวๆจะเป็นตัวอ่อนนะคะ
ไม่ได้ดูสิเห็นตัวอ่อนไหมลูก
ส่วนนี้จะเป็นน้ำผึ้ง
อืม เห็นตัวอ่อนขาวๆไหมลูก เห็นไหมนี่เนี่ยอันนี้เป็นน้ำผึ้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้มันเนี่ยน้ำผึ้งเห็นไหม ผอพึ่งทำอะไรคะ
<chuckles>
ผอพึ่งทำอะไรทำรังป่ะ
อา ผอผึ้งทำรัง
ใช่ไหม <laughs>
ผึ้งมีกี่ขา
ผึ้งมีกี่ขา
ผึ้งมีกี่ขานะ
มีขาแม่ยังไม่รู้เลยนะผึ้งมีกี่ขา
ผึ้งมีกี่ขา หกขาค่ะ
ผึ้งมีขา
อ่าหกขาแม่จะตอบแปดอยู่แล้ว
อา <laughs> ผึ้งมีหกขาเหมือนแมงมุม
อ๋ออ้าวแมงมุมไม่ได้มีแปดขาเหรอคะ
จ้ะ หกขาค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ เรียกบอกอะไร
ผึ้งกินอะไรเป็นอาหารคะ
กินอะไรนะบอก
ผึ้งกินอะไรเป็นอาหารเอ่ย
เกสรนะ
เกสรดอกไม้น้ำหวานจากเกสรดอกไม้เนี่ยผึ้งเนี่ยเจอดอกไม้ปุ๊บดูดน้ำหวานเข้าสู่กระเพาะ จากนั้นก็คลุกเคล้าตัวเองกับเกสร แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆ
อ๋อปั้นด้วยน้องโมเดล
ฮะ
ถอดถอดทำไม
โอ้ยจะถอดรองเท้า
โทษนะ
น่าจะร้อนน้องน่าจะร้อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม เดี๋ยวไม่ต้องถอดเดี๋ยวไม่ต้องถอดค่ะเดี๋ยวฟังพี่พี่พูด นี่จะได้ไปโรงเรียนไง
ผึ้งมีสองกระเพาะนะสามารถปรับเปลี่ยนน้ำหวานออกมาได้
อื
ครับจากนั้นก็ได้ความชื้นแล้วก็เก็บมาไว้ในหลอดลงรังเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าอะไรฮะตัวอะไรเอ่ย
ม
ตัวผึ้ง
เก่งไหมเก่งไหม
ผึ้งเออเจ
เก่ง
เอาเรามาดูซิผึ้งอยู่ไหนเอ่ยมาชี้ให้ดูหน่อย
ไหนดูซิผึ้งอยู่ไหน
ผึ้งอยู่ไหนนะ
ไหนใครหาผึ้งเจอบ้าง
ไหนผึ้งอยู่ไหนอันนี้หรือเปล่า
ไหนน้องเห็นไหม
อันนี้หรืออันนี้
ไหน
โอ
นี่โอเก่ง
้ เก่งจังเลยโอ้เก่งปรบมือด้วย
อ่ะดอกต่อไปนี่ไหนไหนไหนผึ้งอันไหนไหนผึ้งอันไหนไหนใครเห็นผึ้งบ้าง ไหนน้องเห็นบ้าง ไหนผึ้งอยู่ไหน
โอ้โหนี่ไง
นี่ไง นี่ไงอ่ะ
เราไปดูดิผึ้งออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่นะ
โอ้ ยดูนี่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 
นี่การเจริญเติบโตของผึ้งเรามาดูสิผึ้งออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ครับ
นี่เอาเป็นตัวหรือเป็นไข่มาเดียว เป็นตัว ใช่ป่ะ
ผึ้งออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ครับ ฮะ
ผึ้ง
ออกเป็นไข่จากนั้นก็เป็นตัวอ่อนตัวหนอนแล้วก็เป็นดักแด้
เอาเป็นไข่ก่อน อื
อืม
ม
ใช
เป็นไข่กันลูกแล้วก็เป็นตัวอ่อน
่
และนี่อะไรนะคะเนี่ยก็
ตัวหนอนนะคะ
ตัวหนอนก่อน
ใช้ระยะเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดวันแล้วก็บินมาเป็นผึ้งงาน
นี่นี่น้องนี่น้องน้องคะนี่โมเดลนี่คนกำลังทำเนี่ยแม่นี้แม่ชอบโมเดลอันนี้น่ารักนะ
อ่า
และนางพญาล่ะครับเกิดยังไง
ฮะ
นางพญาจะเกิดยังไงเกิดเหมือนผึ้งไหม
นางพญา นางพญาก็เป็นผึ้งงานเนี่ยค่ะแต่ว่านางพญามีอายุยืนสี่ถึงห้าปีเลยแต่ผึ้งงานมีอายุประมาณแค่สี่สิบห้าวันเท่านั้นเอง
แล้วอัตราการเกิดล่ะ
อัตราการเกิดหมายถึง
นางพญาก็ผึ้งงานนี่คือก็คืออยู่
นางพญาต้องมีตัวเดียวเท่านั้นในหนึ่งรังนะคะ
หมายถึงว่าเข้าใจที่แม่ถามนะ
เข้าใจไหม
หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่านางนางพญาแบบว่าแล้วตัวใหม่ตัวใหม่ขึ้นมาคือนางพญาก็ต้องเป็นตัวไข่ก่อน
จะมีตัวใหม่
อ๋อนางพญาเนี่ยค่ะมันมีระยะของนางพญาแค่สิบหกวันค่ะเป็นตัวอ่อนตัวหนอนเนี่ยค่ะสิบหกวันแล้วก็กลายเป็นนางพญาได้เพราะว่า
นี่นี่นี่ อ๋อ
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 ขุนให้กินรอยัลเจลลี่หรือว่านมผึ้งอ่ะลูกค้าเคยทานไหม นมผึ้ง
อ๋อ
ผลิตมาจากต่อมใต้สมองผึ้งงานแล้วคอยป้อนให้กับนางพญานะคะเพราะฉะนั้นก็ขุนนมผึ้งแบบนี้
อืม
อันนี้จะเป็นระยะการเติบโตของผึ้งงานสี่สิบเอ็ดวัน ส่วนตัวนี้ยี่สิบสี่วันก็จะเป็นตัวผู้
อืม
บน
ไหนคะ
ก็คือในผึ้งงานในตรงไหนก็ได้ที่จะเป็น
คุณ
นางพญาใช่ไหม
เอาเขาจะเกิดการการเลือกกันก่อนค่ะตัวที่แข็งแรงที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะขุนให้กินแต่นมผึ้งอย่างเดียว
อ๋อเรื่องอ๋อ อ๋อ อื
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผึ้งงานเนี่ยเขา
ม
เพราะการกิน
จะกินแค่เอ่อเกสรกับ
อืม
เข้าใจแล้ว
น้ำผึ้งน้ำหวานจากดอกไม้
อ๋อ อ๋อ
นี่แหละ
ผลิตภัณฑ์หลักจะมีน้ำผึ้งเกสรผึ้งนมผึ้งแล้วก็มีพรอพลิสนมผึ้งจะเป็นแบบนี้มีแบบสูตรกับแบบแคปซูล
อ๋อ น้ำผึ้ง
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยชะลอความแก่ค่ะแล้วก็ ช่วยในเรื่องรักษาสมดุลความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ
เพิ่มอัตราการตั้งครรภ์ด้วย
ใช่
อืม
แล้วก็มีคลินิกด้วยนะคะที่ใช้ผึ้งต่อบำบัดรักษา
อืม
เป็นแพทย์ทางเลือก
อืม
เนี่ยสงสัยตรงนางพญาก่อนขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะปีหน้ามาใหม่มาได้อีกนะคะ ขอบคุณนะคะ อ้วนกินข้าวแล้วเดี๋ยวเจียนี่นี่นะพี่เดว
อันนี้
อันนี้ข้าวใช่ไหมลูกข้าววะ
ไม่ ไม่ไม่บอก
อ้าว
อันนี้คือ
คืออะไรคะ
รังผึ้ง
อืมค่ะอุ้ยรังผึ้งไม่ใช่รังผึ้งอันนี้แม่แม่จ๋าพามาที่อะไรนะร้านอาหารอะไรผึ้งอะไรสักอย่างเนี่ย
ฟางผึ้ง
อ๋อฟาร์มผึ้งเหรอคะลูกอันนี้เป็นไอ้นี่กุ้ง
ใช่ ฟ้าบอกว่าฟางผึ้ง
กุ้งชุบแป้ง
ก็ดูดิมีผึ้งยักษ์เนี่ยเนี่ยก็ดูดิ
ทอดน้ำสลัดครีมแกงคั่ว จ้ะ
ผึ้งก็ต้องมี
แกงคั่วหอยลาย
นี่
ไก่ อันนี้ไก่ไหนนะเอ้ยไม่ใช่ไก่หมูผัดพริกเกลือ
นี่
แล้วก็ไก่อบน้ำผึ้งโอ้ไก่อบน้ำผึ้งอันนี้ครึ่งตัวนะน่าทานมากเลย
นี่
อ้นกินมุกมัมมัมมัมแล้วไม่สนละ <laughs> สนุกป่ะคะลูก
สนุกเดี๋ยวเล่นอะไรเราไปเล่นนู่น
ทาน
นู่น
อ่ะโอ้ยหัว